เนี่ย ดิจิตอลหมื่นหนึ่งของมึงอ่ะ มึงคิดไหม มึงไม่ได้นะมึงเอาเงินดิจิตอลนะให้เซเว่นไปเลยไม่ต้องห่วงพวกกูนี่ นี่ขายอยู่นี่มันเข้าไม่ได้มึงดูนี่กูขายแค่เนี้ยกูจะไปเข้าโครงการกับมึงได้ยังไงมึงไม่ต้องมาให้พวกกูไม่ต้องมาห่วงประชาชนไม่ต้องมานำพวกกูนะมึงทำให้เซเว่นไปเลยโอเคนะ
นี่ฟังคำเจ๊เอ๋ไว้นี่นี่รัฐบาลดูนี่ เจ๊เอ๋นี่พูดเรื่องจริงนะครับ เนี่ย ชาว ติ๊กต็อก เขาถ่ายมาเลยบอกเนี่ยเออเห็นภาพไหมชัดไหม เนี่ย แม่ค้าเนี่ยนะครับ เขาขายไข่มดแดงเนี่ย ขายมะละกอเนี่ยเขาเรียกว่าขายผักพื้นบ้านที่ไปเก็บมาเนี่ย เออเนี่ย เขาจะใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตยังไง เออถามหน่อยสิ เนี่ยเนี่ยขายผักบุ้งขายผัก กำละสิบบาทยี่สิบบาทขายของพื้นบ้านเนี่ยขายไข่มดแดงเนี่ย นะเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะซื้อยังไงวะ โอ้กกโพกกวา ไปหาแยงไข่มดแดง <laughs> แม่นบอกพี่น้อง นะครับมันจะเข้าถึงมันจะเข้าถึงรากหญ้ามันจะเข้าถึงประชาชนได้ยังไง นะ เออ ไอ้พวกเสื้อแดงเนี่ยนะไอ้พวกเพื่อไทยเนี่ยชอบพูดถึงจริงๆรากหญ้ารากหญ้าเนี่ย แต่คราวนี้ไม่เห็นจะพูดถึงเลย ฮะ มันจะเข้าถึงรากหญ้ายังไงเอาถามจริงๆอ่ะจะเข้าถึงยังไง เออ แล้วมีคนบอกว่าอะไรนะโอ้ยไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเอาดิจิตอลวอลเล็ตอะไปซื้อของมาขาย เออแล้วจะไปซื้อของมาขายยังไงอะ ฮะ บอกโอ้เอาซื้อมีบ้านบ้านมีสามคนก็เอาไปซื้อไปเอาไปซื้อของมาขาย แล้วทำไมมึงไม่แจกเงินสด ก็จบแล้วมึงจะทำให้มันยุ่งมันยากทำไม มึงจะไปว่าเอ้ยก็เอาของมาขายสิจะได้เป็นเงินสด เอาก็มีเงิน หมื่นกันทุกคนแล้วใครจะไปซื้อมึง ตรรกะพวกเสื้อแดงตรรกะไอ้พวก มึงจะทำให้มันยุ่งยากทำไมก่อนเอาเอางี้เอางี้ นะเออ มึงก็คิดง่ายไปนะครับ <laughs> เขา งงมากนะครับกับไอ้ตรรกะพวกเสื้อแดงเนี่ยนะ เออบอกมีเงินหมื่นบ้านมีสามคนก็เอาไปซื้อของมาขายเป็นเงินสดสิ เพื่ออะไรแล้วจะต้องไปขายเป็นเงินสดเพื่ออะไรก็ทำไมไม่แจกเป็นเงินสด จะต้องทำให้มัน แล้วถ้าเกิดขายไม่ได้ทำไง นะกินเองเหรอ เออ สมมุติมีเงินกันสามหมื่นเนี่ยนะ เอาไปซื้อของมาขายสมมติไปซื้อน้ำมันอย่างเงี้ย แล้วขายปุ๊บมาตัดราคาขายแข่งกัน แล้วได้ไม่ถึงหมื่นด้วยสมมติตัดราคาเอาซื้อน้ำมันมาขายสมมติ นะเอามาขาย ขวดหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ น้ำมันเดี๋ยวนี้นะ เออ แอดมินสี่สิบบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละนะ เอามาขายสามสิบบาทสมมติมันก็ไม่ได้เงินหมื่นหนึ่งสิ มันก็เงินมันก็เข้าเจ้าสัวหมดสิ มันก็ไม่ได้เต็มร้อยสิ ใช่ไหมคือเอาไปซื้อน้ำมันเสร็จปุ๊บน้ำเงินเข้าเจ้าสัวเสร็จปั๊บ เอามาขายต่อแล้วใครจะไปซื้อมึงก็เขาก็มีเงินหมื่นหมื่นเหมือนกันเขาก็ไปซื้อ <laughs> มันก็ขายไม่ออกให้ทำไงอ่ะไม่มีเงินอีก นะงงไหมท่านผู้ชม นี่คือตรรกะไอ้พวกเสื้อแดงต้องทำให้มันยุ่งยากเพื่ออะไรแล้วจะทำให้มันยุ่งยากเพื่ออะไร นะแทนที่จะได้เป็นเงินสด เออ นะครับโอ้ เนี่ยนะ สาวกเสื้อแดง เหนื่อยใจว่ะเนี่ยมันยิ่งคิดยิ่งปวดหัว ท่านผู้ชมยิ่งคิดยิ่งปวดหัวเลยแทนที่เออลุงตู่เนี่ยแจกเป็นเงินสดเนี่ยไปใช้ได้ซื้อได้เลยเนี่ย ลุงตู่แจกเดือนละพันเดือนละพันเนี่ยนะเอาไปซื้อได้เลยซื้อที่ไหนก็ได้ ซื้อได้ทั่วประเทศ แต่นี่ต้องไปใช้ซื้ออำเภออีก งงไปอีกนะ โอ้โห เออ ใช่ไหม โอ้ย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ